ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตรา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มอง เธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจ ช่างน่ารักเกินใจจะต้านทาน ฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกิน พ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ ก็บอกมาหน่อยจะได้ไหม อยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้ โอ้ บ้านเธออยู่ที่ใด บอกมาหน่อยได้ไหม กินข้าวกับอะไร ทำไมถึงสวยจัง มองเธอแค่นิดเดียว แต่ทำไมฉันเขินจัง หากว่ามองนานไปกว่านี้ มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลาย ละลาย หัวใจฉันกลายเป็นของเธอ หัวใจมันยากจนเกินจะละเลย ที่เธอจะฝากได้ไหม หัวใจดวงน้อย เปอร์เซ็นต์เต็มร้อย ไม่อยากทำได้แค่แอบชอบเธอเลย หัวใจของฉันนะมันก็ว่างเกินไป ถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกาย ฉันจะเป็นคนดูแลเธอ ไม่มีหรอกวันที่ทำเธอเสีย ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตรา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มอง เธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจ ช่างน่ารักเกินใจจะต้านทาน ฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกิน พ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ ก็บอกมาหน่อยจะได้ไหม อยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้ โอ้ หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัว เจอครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัว ก็อยากจะบอกว่าชอบ แต่ตัวฉันเองก็ยังกลัว ฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ถ้าแฟนไม่มีก็บอกมาหน่อยก็ได้นะ หัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูมฟัก สี่ห้องของหัวใจจะมีแค่ you รู้ไหมคะ ถ้าเป็นไปอย่างที่คิดก็หลงเธอไปแล้ว ต้องไงทำไง ฉันถอนตัวไม่ได้ คงต้องทำใจก็ได้แต่นั่งฝันถึงโฉมงามวิไล ฉันอยากได้เธอมาเคียงข้าง มาเป็นหวานใจของฉันคนนี้ ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตรา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มอง เธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจ ช่างน่ารักเกินใจจะต้านทาน ฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกิน พ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ ก็บอกมาหน่อยจะได้ไหม อยากควงแขนเธอต้องทำยังไง ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตรา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มอง เธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจ ช่างน่ารักเกินใจจะต้านทาน ฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกิน พ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ ก็บอกมาหน่อยจะได้ไหม อยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้ โอ้